3 จุดฟิลเลอร์นะครับที่ฉีดไปแล้วใบหน้าจะดูเด็กและก็ดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นใบหน้าเราก็จะทรุดโทรมลงไปนะครับไม่เพียงแต่ผิวหนังเท่านั้นนะครับรวมไปถึงชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมัน แล้วก็ชั้นกระดูกต่างๆ จะยุบเข้ามานะครับการที่เราเติมฟิลเลอร์เนี่ยก็จะทำให้เราดูกลับมาดูอ่อนเยาว์3จุดที่หมอจะแนะนำนะครับจุดแรกก็คือขมับครับการที่เราเติมฟิลเลอร์เข้าไปทำให้ใบหน้าดูอิ่มมากยิ่งขึ้น จุดที่2นะครับก็คือบริเวณใต้ตาครับเนื่องจากกระดูกที่ยุบเข้าไปเนี่ยทำให้ใบหน้าดูโลยนะครับการที่เราเติมใต้ตาทำให้ใบหน้าเราดูยกสดใส ดูไม่โทรมแล้วก็ดูหนุ่มสาวมากขึ้นครับจุดที่3นะครับบริเวณร่องแก้มลึก ในกรณีที่เราเติม support โครงสร้างบริเวณหน้าแก้มไปแล้ว ยังเหลือปัญหาของร่องแก้มอยู่ หมอแนะนำเติมฟิลเลอร์บริเวณร่องแก้มนะครับเพื่อเติมเต็ม volume นะครับเวลายิ้มไม่เห็นเป็นร่องแก้มนะครับทำให้ดูอ่อนวัยมากยิ่งขึ้นครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมฟิลเลอร์ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ The VOGUE Clinic ได้นะครับ